สวัสดีครับ วันนี้เราก็มานอกสถานที่กันนะครับ เผอิญอยากจะทดลองขาตั้ง เอส วัน จาก Power Vision นะครับ ใช้มานานแล้วแล้วลืมแล้วว่าจำใช้ยังไง โอเค อันนี้ก็รีวิว Mini Miyoo Plus Miyoo Mini Plus นะครับ กล่องเท่มากนะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวจะจะต้องไปเปรียบเทียบกับเจ้า Anbernic อาร์ จี สามห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ รุ่นนี้คือ Miyoo Mini Plus นะครับ ไม่มีตัวเลขนะครับ ก็คือสมัยก่อนมันออก Miyoo Mini มานะครับ จอแค่ สองจุดแปด นิ้ว จิ๋วมากกระทัดรัดมาก นับเป็นเครื่องที่ดีที่สุดนะครับ เครื่องนี้เนื่องจากว่าเขาผลิตแล้วเนี่ย จอไม่มีนะครับ จอมันหมด จอมันหมดทำไงล่ะ ไม่สามารถหาจอได้นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนไซส์จอมาเป็น สาม นิ้วครึ่ง ข้อดีนะครับ ก็คือจอใหญ่ขึ้น แต่ว่าสีสู้ตัวจอตัวเดิมไม่ได้ ซี พี ยู ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่น พี เอส หนึ่ง จะต้องดีเหมือนเดิม <laughs> หรือดีกว่าเดิม แต่จริงๆแล้วตัวนี้มันมี Wi-Fi ด้วยนะครับ ปุ่มเปิดอะไรกดง่ายกว่าเยอะ ความแน่นหนานะครับ ของการ ของการสร้างตัวนี้ทำมาได้ดีกว่า หลายๆรุ่นนะครับ ถ้าราคาเท่ากันนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อตัวนี้นะครับ เอา Wi-Fi เอาจอสีดีกว่านะครับ ซี พี ยู ถึงจะ quad core กับ dual core ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ นี่เปรียบเทียบกับ อาร์ จี สามห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะ แล้วตัวนี้อย่าซื้อตัวโปร่งแสงนะ ตัวตัวใสๆเนี่ยไฟมันแรงมากเลย โอเคทดลองเปิดกันดูเลยแล้วกันนะครับ ติดไหม มาละ Miyoo Mini โอเค นะครับทำไมจอมันเอียงๆวะ เรานั่งเอียง โอเค อ่า เมนูนะครับ รีวิวเมนูก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ มีธีมเยอะมากนะครับ มี อ่า Recent Game ที่เคยเล่นถูกไหม มี R เอาอ่านกลับหัวไม่เห็นอีกกัน Favorite Favorite Game RetroArch นะครับ อันนี้ข้อดีของ โอ เอส ของ Miyoo Mini มันมี RetroArch พอมันมี RetroArch เนี่ยมันใส่ Emulator ตัวอื่นเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกัน Setting ก็จะมีพวกอ่า พวก ปรับแสงปรับเสียง ปรับสี ปรับธีมนะครับ นู่นนี่นั่น โอเค ก็เอาแค่นี้ เดี๋ยวมาดูตรงเล่นเกมดีกว่า ก็มีแอปอื่นๆด้วย นะครับ แอปอื่นๆนะครับ โอเค เกม นะครับ ก็จะมี นะครับ อ่า Famicom Game Boy Game Boy Advance Game Boy Color Swan ps1 อ่า Mega Drive นะครับ ต้องกดลงมาข้างล่าง มันมีเพิ่ม มันมีมากกว่านี้นะ อ่านี่ Neo Geo นะครับ Mime นะครับ พี ซี Engine โอเค นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาทดลองเปิดเกมอย่าง Game Boy Advance กัน นะครับ Game Boy Advance เกมอะไรไม่รู้อ่านไม่เห็น กดเข้าไปดูเลยแล้วกัน อ๋อ มาริโอ นะครับ จอมันก็จะบี้ๆแบบนี้ เพราะว่า อ่า Game Boy Advance ตัวนี้มัน เกม จอไม่ได้เป็นจอแบนนะครับ โอเค อันนี้สามารถเซฟได้ Continue ได้ ถอยหลังได้นะครับ Exit Game ดูเกมอื่นๆที่จอมันเต็มๆได้ไหม อย่างพวกกันดั้มอะไรเงี้ย Mario Kart ได้ไหม ไม่ใช่เนี่ยแสดงว่าเครื่องผมต้อง set up อะไรผิดอ่ะ เพราะเกมมันควรจะเต็มจอ อ๋ออะไรไงเต็มจอเนี่ย Mario Kart เสียงโอเคนะครับ ปุ่มตัวนี้สวยสุดตัว ตัวของ ไอ้ Miyoo Mini รุ่นแรกนะครับ ผมเลือกแบบปุ่มไม่มีสีนะ เป็นตัวสีเทา นะครับ ไหลลื่น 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 นะครับ เรียกว่า เกม เหมาะมากนะครับ เล่นกับหัวจะสำเร็จไหมเนี่ย แล้วเราเป็นมาริโอหรือเราเป็นดองกี้คองวะ อ่า โอเคครับไม่สำเร็จนะครับเล่นกับหัว ประมาณนี้ โอเคแบ็คหรือมีเกมไหนที่อยากจะให้ ดูครับเดี๋ยวเรามาลองเกม PlayStation กันบ้างนะครับ เกม PlayStation รู้สึกว่าผมจะโหลด มังกรหยกไว้หรือเปล่า อ่ากิมยงนะครับกิมยง มังกรหยกนะครับ อันนี้วิดีโอสวยมากเลยเกมมังกรหยกยังไม่ได้ดึงแผ่นหน้าจอออกเลยนะ อันนี้ที่ผมดูมีความรู้สึกว่าจอมันดีกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ นี่เกม PlayStation นะ มังกรหยกมีก้วยเจ๋งอึ้งยง ฝ่ามือสิบแปดมังกรว่างั้น เนี่ยก้วยเจ๋งเลย ฝ่ามือสิบแปดมังกร นี้ อึ้งยง ลูกสาวมารบุรพาเกาะดอกท้อ นี่มารบุรพา เป่าคุย เกมสนุกมาก นะครับ ไทซือ อังสุกงพระกยาโจกอาวเอียงฮง คัมภีร์มานพเก้า มันสะท้อนแสงนี่ อันนี้มองโกล อะไรอ่ะ อ่าอันนี้เอียคังกับกล้วยเจ๋งปะทะกัน <coughs> จบยัง อ๋อยัง <coughs> ต้องปล่อยฝ่ามือสิบแปดมังกรแล้ว นะครับจะสังเกตสีแดงสีภาพสวยมากนะครับ โอเค ประมาณนี้ละกัน ลองลองดูอีกสักเกมไหม ปี สองพัน นะครับใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับถึงมันจะเป็นภาษายากเดี๋ยวพาเข้าไปดูเกมข้างในหน่อยก็ได้ นี่เขาจะเริ่มต้นที่มองโกล เอ๊ะทำไมช้าอ่ะเนี่ยไม่ช้าไหลลื่นครับ มองโกลบุกเมืองซง
公元九六零年，
นะครับ
宋太祖赵匡胤在后周立宋，
เราต้องเร่งๆพูดภาษาจีนนะครับแต่ว่า
结束了五代十国的分裂局面。
พอจะเดาเรื่องออกเพราะว่าถ้าคนรู้เรื่องกิมยงอยู่แล้วเนี่ย
同一时期，契丹人在中国北方建立辽国，
มันจะเดาออก
党项人则于西北方建西夏国，与大宋三国对峙。
แต่ทำไมมันไม่เดินหน้า ตาส่ง ฟังออกเป็นบางคำ
一一一五年，东北的女真人建国，
ครับตัวก็จะเป็น character
国号为金，
อ่า
于一一二五年成功灭辽。
สามดีนะครับ เดี๋ยวนะจะมีหัวเจินวิ่งมาหากุ้ยเจ๋ง
金国虚蒙大宋，
ฉากแรก
不满两年即攻下大宋都城开封，金兵杀人放火，
มันมัน มัน skip วิดีโอไม่ได้เลยนะ
奸淫掠，更掳走徽宗、钦宗二帝之金帛，北宋因此灭亡。
จำไม่ได้แล้วเล่นนานแล้วครับ ไปหาเล่นเลยนะเกมนี้สุดยอด
其实为钦宗靖康二年，而被称为
นะครับ
靖康之耻。
ผมว่าเป็นเกมที่ คนไทยชอบ อ่ามังกรหยกเอ้ยมีพิกเซลแตกหน่อยนึงอันนั้นน่าจะเป็นที่ ROM เนาะ
宋高宗赵构在南京应天府即位
อ่า มันขึ้นเฉพาะตอนเรากดปุ่มไง
后，逃往临安（今杭州），是为南宋。后宋金两国以淮水中流为界，宋高宗赵构向金国求和成功。
นี่พูดถึงเจงกิสข่านนะครับ
自此，大宋的北方领土全为金国所有。
เข้ามาตี อ๋อเขาเล่าเรื่องแต่ต้อง
此时，位居更北的大草原上的蒙古人却渐渐强大，成为金国最新最大的威胁。
ดูตามไปสักแป๊บ ถ้ามีภาษาอังกฤษจะมันกว่านี้นะ ไม่รู้มีไหมอ่ะ ใครคอมเมนต์มาหน่อยสิว่า
于是，金国暗地派兵蒙古挑衅争端，来查看蒙古虚实。而我们的故事就在这样的历史背景下发生的。
เกมนี้มีใน มีเป็นภาษาอังกฤษด้วยเปล่า เออ เล็กได้ไหม เมื่อกี้มันเป็น ซี จี นะ อันนี้เข้าในเกมละ มาเร็วหัวเจินวิ่งมา อ๋อไม่ใช่นี่เริ่มที่คอเจ็คอักเดินทางมา มองโกล นะครับ กราฟิกประมาณนี้ ซากศพตายกันเยอะแยะ อะไรประมาณนี้นะ อ่านไม่ออกไม่ต้องอ่านครับแล้วก็เล่นไปแล้วก็ปล่อยฝ่ามือแล้วก็ผจญภัยไปเรื่อยๆก็แค่นั้น
赵孝的孙子都逃不过这些金兵的魔掌，不知道我要找的人是否已经。
นะครับ เอาเท่านี้ละกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวสิบกว่านาทีแล้ว มันไม่ได้ดูเกมอื่นเลยนะ เอาแค่นี้พอ อันนี้มังกร ฉากมังกร อีเกิล ไม่ใช่มังกร นกอินทรี จอมยุทธอินทรีครับ ต้องมีนกอินทรี โอเค เดี๋ยวจะยาวเกิน งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ